วันนี้พวกเราทีมงาน Sandwish Media ตั้งใจจะออกไปหา location สวยๆ ไว้ถ่ายรูปกันครับ และในเมื่อไปทั้งที พวกเราเลยเกิดไอเดียอยากทดลองวัดระยะทางดูสักหน่อยครับ เอาให้เห็นเลยว่าเติมเท่านี้มันจะไปได้ไกลแค่ไหน ด้วยวันนี้เราทดลองกันที่ 500 บาทครับ โดยรถที่จะนำมาทดสอบในวันนี้คือ Ford Focus TDCi ปี 2010 ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2 ลิตร และเกียร์ Power Shift Dual Clutch 6 สปีด สภาพผ่านการใช้งานจริง ไม่มีการปรับแต่งใดๆครับ ยางใช้ขนาด 205 55 R16 และจะเติมลมที่ความดัน 31 psi ทั้ง 4 ล้อครับ ในรถโดยสารไปด้วยทีมงานทั้ง 3 คน น้ำหนักรวม 228 กิโลกรัม กับสัมภาระอีก 20 กิโลกรัมครับ เราเติมน้ำมันไฮดีเซล S ของปั๊มบางจากในราคา 500 บาท ซึ่งวันที่เติมจะได้มา 16.4 ลิตร โดยวิธีการวัดของเราจะใช้ OBD2 อ่านปริมาณน้ำมันในถังก่อนที่จะเติม และน้ำมันติดถังก่อนที่เราจะเติมก็คือน้ำมันไฮดีเซล S นี่แหละครับ แต่ที่ใช้ OBD2 วัดระดับน้ำมันก็เพื่อให้รู้ปริมาณที่จะใช้จริงๆ และจะวิ่งจนกว่าน้ำมันในถังจะกลับมาเหลือเท่าเดิมครับ ส่วนเส้นทางในวันนี้จะออกเดินทางจากปั๊มบางจากสาขาเทพรักษ์สายไหม มุ่งหน้าสู่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธร และไปต่อที่อ่างเก็บน้ำคลองสียัดระยะทางประมาณ 160 กิโลเมตรครับ เอาล่ะ เริ่มเดินทางกัน ในระหว่างนี้เรามาทบทวนความแตกต่างของเครื่องยนต์เบนซินกับดีเซลกันสักนิดครับ เครื่องยนต์ทั้งสองรูปแบบทำงานด้วยจังหวะการขึ้นลง 4 ครั้งเหมือนกัน แต่จุดที่ต่างกันคือจังหวะของกำลังครับ ในเครื่องยนต์เบนซินจะใช้การผสมกันระหว่างอากาศและน้ำมัน และจุดระเบิดด้วยประกายไฟจากไฟฟ้าที่ผ่านหัวเทียน แต่ดีเซลใช้การอัดอากาศจนร้อน และฉีดน้ำมันเพื่อจุดระเบิด อัตราส่วนกำลังอัดของเครื่องยนต์เบนซินจะอยู่ที่ 10:1 ถึง 14:1 ขณะที่เครื่องยนต์ดีเซลจะอยู่ที่ 18:1 ถึง 25:1 เลยครับ ถ้าสังเกตชิ้นส่วนภายในและเสื้อสูบของเครื่องยนต์ดีเซลจะหนากว่ามากครับ เพราะต้องรองรับแรงดันสูงกว่า แต่ก็ทำให้มีน้ำหนักมาก และมีแรงสั่นสะเทือนสูงครับ การที่ใช้อัตราส่วนกำลังอัดสูง ยังทำให้ใช้เชื้อเพลิงได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่า รวมถึงน้ำมันดีเซลให้พลังงานมากกว่าน้ำมันเบนซินครับ น้ำมันดีเซลที่มีค่าซีเทนเหมาะสม จะมีส่วนช่วยให้การจุดระเบิดและเผาไหม้ทำได้เต็มประสิทธิภาพ น้ำมันดีเซลจะให้พลังงาน 45.6 กิโลจูลต่อกรัม ส่วนน้ำมันเบนซินที่ใช้ในรถยนต์จะอยู่ที่ 46 กิโลจูลต่อกรัมครับ อ้าว งั้นเบนซินก็ให้พลังงานเยอะกว่าสิ อันนั้นก็ใช่ครับ ถ้าเราจะวัดพลังงานที่ได้จากการเผาเชื้อเพลิง แต่ถ้าวัดความประหยัดและประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ เราจะวัดกันที่ระยะทางที่วิ่งได้ต่อลิตรครับ ซึ่งน้ำมันดีเซล 1 ลิตรจะหนัก 0.84 กิโลกรัม ส่วนน้ำมันเบนซิน 1 ลิตรจะเบากว่าครับ อยู่ที่ 0.75 กิโลกรัม ทำให้เวลาเราเติมน้ำมันดีเซล 1 ลิตร เราจะได้พลังงาน 38.6 เมกะจูล ในขณะที่น้ำมันเบนซิน 1 ลิตร จะได้พลังงาน 34.2 เมกะจูลครับ และถ้าจะไปลึกกว่านั้น โครงสร้างโมเลกุลของมันจะประกอบไปด้วยอะตอมคาร์บอน เป็นห่วงโซ่ยาวกว่าน้ำมันเบนซิน ทำให้น้ำมันดีเซลระเหยได้ยากกว่า เพราะมันเป็นสารประกอบหนัก แต่วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน รายละเอียดมากกว่านี้เราตั้งใจจะเก็บไว้เล่าในคลิปดีเซล vs แก๊สโซลีน การที่ดีเซลติดไฟยากกว่าทำให้ต้องใช้กำลังอัดที่สูง พอเครื่องยนต์ต้องใช้กำลังอัดสูง ช่วงชักก็มากครับ และเมื่อช่วงชักมาก แขนของแรงก็ยาว จึงสร้างแรงบิดได้มากนั่นเองครับ จริงๆแล้วการเผาไหม้น้ำมันดีเซลจะปล่อยคาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรคาร์บอน และคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาน้อยกว่าการเผาไหม้น้ำมันเบนซินที่แรงม้าเท่ากัน แต่ที่มากกว่าคือไนโตรเจนไดออกไซด์และเขม่าครับ ซึ่งไม่ดีต่อสิ่งมีชีวิตเท่าไหร่ และหากสะสมในอากาศมากๆ อาจทำให้เกิดฝนกรดได้ ดังนั้นก็ควรเลือกใช้น้ำมันดีเซลที่ได้มาตรฐานยูโร 5 เพราะมีกำมะถันต่ำกว่ายูโร 4 ถึง 5 เท่าครับ ช่วยลดมลภาวะได้ พูดไปพูดมาเราก็มาถึงจุดหมายแรกกันแล้วครับ นั่นคือโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธร ตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี ตอนนี้เราใช้น้ำมันไปประมาณ 8 ลิตร กับระยะทาง 197 กิโลเมตร ระหว่างวิ่งมาก็ใช้ความเร็วปานกลางมีแซงบ้างตามปกติครับ และไม่ได้ตั้งใจขับแบบประหยัดน้ำมัน พูดแล้วก็อาจจะงง คือผมจะสื่อว่าเราขับกันตามปกติวิสัย แบบว่าลืมไปเลยว่าตั้งใจจะมาจับระยะทางครับ ตัวสันเขื่อนจะยาวประมาณ 3 กิโลเมตร แต่เขาไม่ได้เปิดให้วิ่งนะครับ ลงไปเดินถ่ายรูปได้ และจริงๆ จะมีจุดที่สามารถลงไปจอดริมน้ำได้ด้วย แต่เนื่องจากวันนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่ เราเลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปเป้าหมายที่ 2 กันเลยดีกว่า ระหว่างเดินทางไปยังจุดหมายถัดไป เรามาดูความรู้สึกในการขับรถดีเซลกันดีกว่าครับ สิ่งแรกที่รู้สึกได้ชัดเจนตอนขับรถดีเซลก็คือเสียงครับ เครื่องเบนซินจะเสียงเป็นแบบนี้ ส่วนเครื่องดีเซลเสียงจะประมาณนี้ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเครื่องดีเซลมีแรงบิดเยอะที่รอบต่ำกว่าเครื่องเบนซินทำให้มันมักใช้รอบเครื่องต่ำกว่า ซึ่งถ้ามองในมุมของเครื่องมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เครื่องรอบต่ำจะเสียแรงไปกับการหมุนตัวเองน้อยกว่า และสึกหรอน้อยกว่า แต่ถ้ามองในมุมของคนขับและคนนั่ง เครื่องดีเซลจะมีแรงสั่นสะเทือนมากกว่า และเสียงจากการจุดระเบิดด้วยแรงอัด มันก็อาจจะไม่ลื่นหูเท่าเครื่องเบนซินครับ แต่รถดีเซลในปัจจุบันก็แก้ปัญหานี้ไปได้เยอะมากๆแล้ว รถเก๋งดีเซลบางรุ่น ถ้าไม่ไปยืนหน้ารถก็แทบไม่รู้เลยว่าเป็นเครื่องดีเซลครับ อีกอย่างที่รู้สึกได้ทันทีที่ขับรถดีเซลก็คือแรงบิดที่รอบต่ำนี่แหละครับ ในรถเบนซินเราอาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์เพื่อเร่งแซงและใช้เกียร์สูงตอนขับที่ความเร็วคงที่ แต่ในรถดีเซลเรากดคันเร่งเพิ่มได้เลยครับ ก็จะได้ยินเสียงเทอร์โบอัดอากาศแล้วรถก็เร่งขึ้นเอง แต่ถ้าจะเร่งให้เร็วที่สุดเราต้องเปลี่ยนเกียร์ให้เหมาะสมอยู่ดีนะครับ ข้อดีอีกอย่างของรถดีเซลก็คือเราสามารถซัดรถโหดๆได้โดยที่มันยังประหยัดอยู่ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะวิธีการฉีดน้ำมันที่แตกต่างกันของเครื่องเบนซินและดีเซลครับ เครื่องเบนซินจะเผาไหม้สมบูรณ์ที่อากาศ 14.7 ส่วนต่อน้ำมัน 1 ส่วน แต่เวลาเร่งสุดจะต้องฉีดน้ำมันเยอะขึ้น เช่นอากาศ 10-12.5 ส่วนต่อน้ำมัน 1 ส่วน เพื่อให้น้ำมันเข้าไประบายความร้อนในห้องเผาไหม้ ซึ่งน้ำมันส่วนที่เกินมาจากจุดที่เผาไหม้สมบูรณ์ ก็จะไม่ติดไฟและทิ้งออกไปทางท่อไอเสียเฉยๆครับ ส่วนเครื่องดีเซลจะเผาไหม้สมบูรณ์ที่อากาศ 14.5 ส่วนต่อน้ำมัน 1 ส่วน แต่ยิ่งฉีดน้ำมันเยอะใกล้ๆจุดที่เผาไหม้สมบูรณ์เครื่องก็จะยิ่งร้อน เลยต้องฉีดน้ำมันน้อยกว่าจุดที่เผาไหม้สมบูรณ์เพื่อให้มันแรงได้โดยไม่ทำลายตัวเองครับ ทำให้เวลาเร่งสุด เครื่องดีเซลจะมีส่วนผสมอากาศที่ 16-17 ส่วนต่อน้ำมัน 1 ส่วน คือถึงเร่งสุดมันก็แทบไม่มีน้ำมันเหลือทิ้งครับ มันเลยประหยัดได้ถึงแม้คนขับจะตีนหนัก อ้าว เรามาถึงจุดหมายต่อไปกันพอดีเลย จุดหมายที่ 2 ของเราคืออ่างเก็บน้ำคลองสียัดหรือเขื่อนคลองสียัด ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยปกติแล้วอ่างเก็บน้ำแบบนี้จะมีถนนวิ่งได้โดยรอบพื้นที่ครับ แต่เนื่องจากวันที่เรามาเป็นช่วงหน้าร้อน เลยทำให้ได้เจอกับถนนเส้นเก่า ซึ่งคาดว่าถ้าเป็นหน้าน้ำเส้นทางนี้จะถูกตัดขาด เพราะหากดูจาก Google Map ตอนนี้เราจะเป็นพญานาคเลย ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับคลิปนี้คือมีสนามทางดินเล็กๆซ่อนอยู่ด้วยครับ พอให้เอารถลงไปถ่ายรูปเล่นได้สนุกๆ ส่วนถ้าคุณอยากจะแช่น้ำคลายร้อน ใกล้ๆกันนี้ก็มีทางระบายน้ำที่คนแถวนี้เรียกกันว่าน้ำตกบ่อทราย น่าเสียดายว่าช่วงที่เรามาน้ำมันน้อยไปหน่อยครับ เลยอาจจะไม่ได้ดูน่าเล่นสักเท่าไหร่ เราใช้เวลาขับสำรวจ location อยู่อีกสักพักใหญ่ๆ จนในที่สุดไฟเตือนระดับน้ำมันก็ติด หากไฟตรงนี้ขึ้นเตือนก็ไม่ต้องถึงกับตกใจครับ เพราะผู้ผลิตจะตั้งไว้เผื่อให้วิ่งได้อีกไกลพอสมควร พอที่จะหาปั๊มน้ำมันได้ครับ ผมบอกเลยว่าจังหวะนี้มีเสียวเหมือนกันครับ แต่พอต่อ OBD2 ก็เห็นว่าเรายังเหลือน้ำมันอยู่มากกว่า 10% และจากแมปเมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่ามีปั๊มอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ปริมาณน้ำมันในถังก็กลับมาเท่ากับปริมาณก่อนที่เราจะเติม สรุประยะทางที่วิ่งตั้งแต่ออกจากปั๊มในกรุงเทพมาจนถึงตอนนี้ ด้วยเงิน 500 บาท เราเก็บสะสมระยะทางไปได้ทั้งหมด 260.2 กิโลเมตร นั่นเท่ากับว่า 1 ลิตรจะวิ่งได้ 15.86 กิโลเมตร หรือคิดเป็นเงินจะเท่ากับกิโลเมตรละ 1.92 บาท ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองเดิมๆของโฟกัสที่ DCI จะอยู่ที่ 17.2 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ต้องบอกก่อนว่าการทดสอบของโรงงานเป็นรถใหม่ไม่ได้ผ่านการใช้งานครับ และมีการควบคุมความเร็ว ขณะที่ฝั่งเราเป็นการวิ่งไปตามสภาพการจราจรจริง ซึ่งทั้งรถติด แวะถ่ายรูป กินข้าว หลงทาง ขึ้นเขา เล่นพิเรน และรถก็มีอายุพอสมควร ได้ระยะเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ และจุดแข็งที่ดีที่สุดของน้ำมันดีเซลในบ้านเรา นั่นก็คือเรื่องของราคาที่ไม่ว่ายังไงมันก็จะถูกกว่าน้ำมันเบนซินเสมอ ด้วยจำนวนเงินเท่ากัน เราจึงได้น้ำมันมากกว่าครับ ส่วนถ้ามองไปถึงเรื่องการดูแลรักษาอาจจะดีกว่าด้วยในระยะยาว เพราะด้วยการทำงานที่ไม่ต้องใช้หัวเทียน ก็ทำให้ตัดเรื่องระบบที่เกี่ยวข้องไปได้เยอะเลยครับ อย่างไรก็ดี หัวฉีดเครื่องดีเซลเป็นชิ้นส่วนที่ต้องรับภาระหนัก เพราะอยู่ในห้องเผาไหม้และรับแรงดันมหาศาล การเลือกเติมน้ำมันที่มีคุณภาพ ก็มีส่วนช่วยถนอมอายุการใช้งานได้เหมือนกันครับ อย่างน้ำมันบางจากไฮดีเซล S ที่สามารถทำความสะอาดหัวฉีดได้ถึง 100% และช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ มีราคาที่เหมาะสม สบายกระเป๋า เอาง่ายๆครับ เติมแล้วได้ทั้งป้องกันเครื่องยนต์ และได้ทั้งความแรง ก็ขอจบการทดลองและการขับรถเล่นแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็มาทดสอบให้เห็นกันจริงๆแล้วว่า เติมน้ำมันบางจากไฮดีเซล S 500 บาท วิ่งได้แรงและไกลจริงๆครับ ก่อนดูคลิปถัดไป คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยดีกว่า ว่าพวกคุณชอบรถเบนซินหรือดีเซลมากกว่ากัน